วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ศาสนสถานคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดสกลนคร
คำว่าเชิงนี่แปลว่าเท้านะในสมัยภาษาตรงนี้แล้วก็ชุมนี่แปลว่าชุมนุมพระธาตุเชิงชุมก็คือพระธาตุที่ชุมนุมรอยเท้าหรือว่ารอยพระบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงสี่พระองค์
ภายในพระวิหาร สักการะบูชา ขอพรพระประธาน หลวงพ่อพระองค์แสน ประดิษฐานอยู่คู่พระธาตุเชิงชุม มานับหลายร้อยปี
วัดพระธาตุเชิงชุมเป็นจุดศูนย์รวมใจของพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดสกลนครและทั่วโลกมีความรักมีความศรัทธามีความเมตตาต่อกัน ทุกคนที่มาวัดแน่นอนว่าทั้งสุขทั้งทุกข์ที่ที่จะทำให้ตนเองสบายใจได้นั่นก็คือวัดเพราะฉะนั้นก็มีความทุกข์ก็มาที่วัดมีความสุขคนก็มาที่วัดเมื่อรู้ว่าตนเองมาทำบุญก็ลดละเลิกในสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม
ความสัมพันธ์ระหว่างคนในชุมชนที่มีต่อวัดจึงผูกพันแนบแน่นกับวิถีชีวิตของทุกคน ศาสนานั้นเป็นบ่อเกิดแห่งจริยธรรม ศีลธรรม และคุณธรรมช่วยทำให้คนในสังคมอยู่กันได้อย่างสงบสุข ไทยเบฟร่วมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่อย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน